ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วริณานะคะ หรือโค้ชจันยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ สิบหก เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด สามสิบ เมษายนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และสำหรับคลิปนี้ค่ะ จะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีสิงห์นะคะ หรือเกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบห้า กันยายนค่ะ ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะ เดี๋ยวตั้งใจอธิษฐานไปพร้อมๆกับการสับไพ่ของอาจารย์นะคะ อาจารย์จะสับไพ่ทั้งหมด เก้า ครั้งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะ แล้วก็จะเลือกไพ่มาทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ สิบสอง ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ หนึ่ง ค่ะ สอง นะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบแล้วนะคะ คำทำนายนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปค่ะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะว่าเป็นดวงของท่านใดถ้าเราใครฟัง แล้วรู้สึกว่าต้องการทำนายส่วนตัวกับปัญหาเรื่องราวต่างๆของเราเองนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันว่าหน้าไพ่ชาวราศีสิงห์ที่จะเกิดขึ้นในครึ่งเดือนหลังเมษายนเป็นอย่างไรเนาะหลังปีใหม่ ปีใหม่ไทยเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ อ่าเรามาดูกันค่ะ อาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะเรียนที่ไหนก็ได้เรียนทบทวนซ้ำได้ตลอดไม่มีพื้นฐานก็เรียนรู้ได้นะคะ เพราะว่าเน้นในด้านความเข้าใจแล้วก็เน้นการไปใช้งานได้จริงที่สำคัญเหมาะกับทุกคนนะคะ ที่ต้องการเรียนรู้เพื่อเอาประกอบเป็นอาชีพเสริมหรือว่าเอาไว้ช่วยเหลือตนเองนะคะ เพราะอาจารย์ใช้เทคนิคที่เรียกว่ายิปซีโค้ดให้ทุกคนอยู่กับปัจจุบันไปหาอนาคตไม่ให้ยึดติดกรรมเนาะท่านใดที่มีความสนใจในเรื่องของการเรียนรู้ในศาสตร์ของอาจารย์ก็สอบถามเข้ามานะคะ อ่ะหน้าไพ่ค่อนข้างดีทีเดียวนะ นี่คือหน้าไพ่ของชาวราศีสิงห์นะคะ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนเมษายนก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเรามาทราบกันก่อนนะ ว่าตัวตนชาวราศีสิงห์เนี่ยเขาเป็นคนแบบไหนอย่างไรค่ะ สิงห์คะคุณเนี่ยเป็นชาวธาตุไฟนะ เป็นกลางธาตุด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นไฟไฟเนี่ยร้อนแน่นอนนะอันหมายถึงอารมณ์ใจร้อน อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงมีความแบบใจร้อนมีความหงุดหงิดแต่ก็โกรธง่ายหายโกรธเร็วนะคะ แล้วก็เป็นคน ไฟก็คือเป็นเรื่องของการใช้คำพูด เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็ว แล้วก็เป็นคนที่ใช้คำพูดการสื่อสารค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ เก่งในเรื่องของการใช้คำพูดการเจรจาการต่อรองต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของทักษะการใช้คำพูดสูงมากในความเป็นธาตุไฟของเขานะคะ แล้วก็ไพ่ประจำราศีสิงห์ก็ไพ่สเตรนนะคะ นั่นหมายถึงคนที่แบบคนที่แบบอยู่นิ่งเฉยๆไม่ได้ ชอบศึกษาชอบหาความรู้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีงานออนไลน์ต่างๆ เป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็ว แล้วก็ชอบควบคุมด้วย ให้ทุกอย่างออกมาในแบบที่ตัวเองนั้นต้องการนี่คือความเป็นธาตุเป็นไพ่ประจำราศีสิงห์นั่นเองค่ะ คือไพ่สเตรนนะคะ และในช่วงครึ่งเดือนหลังเมษายนค่ะ ตัวตนคุณได้ไพ่หกไม้เท้านะ ถ้าไพ่หกไม้เท้ามาเนี่ยบอกเลยนะว่าเตรียมตัวเลยนะคะว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณได้ติดต่อได้เจรจาได้พูดคุยไว้เรื่องของการงาน จะมีความสำเร็จจะมีการต้อนรับจะมีจะมีคนให้การต้อนรับหรือว่ามีคนแบบคอยให้การสนับสนุนในสิ่งที่คุณทำมาหากสมัครงานติดต่องานไว้ก็จะได้รับข่าวดีเนาะจะมีคนช่วยเหลือจะมีคนผลักดันจะมีคนสนับสนุนคุณนะจะมีคนชี้ช่องทางให้ว่าต้องไปตรงนั้นตรงนี้สิถึงจะมีงานหรือว่าจะมีคนแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรจ้างงานก็ได้หรือมีคนแบบเรื่องของการนำเสนอผลงานต่างๆก็ได้เพราะฉะนั้นหกไม้เท้าคือความสำเร็จที่มาจากการมีคนให้การต้อนรับเดินทางทิศทางไหนก็มีความสำเร็จของกลับมาต้องแบบนี้เลยนะเป็นลักษณะของความสำเร็จด้านการงานเป็นหลักจากการเดินทางด้วยนะคะนี่คือทิศทางดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะตัวตนนะเดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้ความสำเร็จเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะตำแหน่งการงานของคุณค่ะชาวราศีสิงห์คุณได้ไพ่ราชินีไม้เท้าราชินีไม้เท้ามาบอกเลยนะเป็นความสำเร็จที่มาจากตัวเองด้วยนะมาจากการใช้คำพูดมาจากการวางแผนมาจากการโชว์ทักษะความรู้ความสามารถคำพูดสื่อสารการเจรจากับผู้คนเนี่ยแหละค่ะคุณจะมีความ เรียกว่าจะได้โชว์ศักยภาพของตนเองอ่ะจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งในตำแหน่งที่สูงขึ้นก็ได้ที่มาจากความสามารถของตนเองราชินีไม้เท้าคือการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงด้านการงานเนาะการกระทำโดยพื้นฐานเลยคือมาจากความรู้ความสามารถมาจากการใช้คำพูดการเจรจามาจากสติปัญญาแบบนี้ค่ะราชินีเป็นคนเก่งทีเดียวนะคะแล้วก็มีราชินีเหรียญอีกเพราะฉะนั้นน่ะไอ้เก่งๆไม่พอนะก็คือมันเหมือนกับว่าตอนเนี้ยช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่คุณทำอะไรแล้วมันลงตัวเพราะว่าเนี่ยไพ่ติดติดกันสามใบเลยเนี่ย ทิศทางการงานติดต่องานไว้ก็จะได้รับข่าวดีเนาะติดต่องานไว้ได้รับข่าวดีเจรจาเรื่องการงานกับชาวต่างชาติหรือต่างประเทศก็จะมีการตอบรับกลับมาดีนะคะพูดคุยใดๆไว้ก็จะมีคนให้การสนับสนุนอืม คำพูดพารวยก็ได้นะเรื่องการงานเจรจาก็ลงตัวด้วยมีคนให้การต้อนรับมีแต่ช่องทางโอกาสดีๆมากมายเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของการงานเรียกได้ว่าดวงการงานเนี่ยเริ่มเปิดทางสำหรับชาวราศีสิงห์แต่ต้องระวังนิดนึง ไอ้ตำแหน่งความสำเร็จนั้นเป็นอาราชินีพระจันทร์ที่จริงคนนี้เขาเป็นคนเก่งนะแต่บางทีพอมีอะไรที่เข้ามาสะกิดความรู้สึกอะสิ่งต้องระวังนะคะบางทีตำแหน่งความสำเร็จเป็นราชินีพระจันทร์เนี่ยมันมีอะไรที่คุณรู้สึกแบบกังวลใจปุ๊บจะทำให้คุณเหมือนเหมือนกับสะดุดอะมันก็หยุดเหมือนกับคุณแบบเออมันมีความหงุดหงิดใจเกิดขึ้นหรือบางทีสิ่งชอบควบคุมชอบแบบต้องการให้ทุกอย่างมันมัน perfect อะเป็นแบบที่เขาต้องการนะความเป็นสิงห์นะแต่ทีเนี้ยค่ะพอมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะคุณก็จะหงุดหงิดคุณก็จะแบบอารมณ์เสียต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกการแสดงออกนะคะเพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเราแสดงออกในเรื่องของความไม่พอใจความหงุดหงิดใจมากๆมันจะกลายเป็นว่าคนที่เขากำลังจะรอแบบสนับสนุนคุณเนี่ยเขาเห็นพฤติกรรมหรืออารมณ์แบบนี้เขาอาจจะต้องแบบหยุดคิดก่อนเพราะจะต้องระมัดระวังเรื่องการแสดงออกด้านอารมณ์ต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเมษายนนะเพราะมันจะส่งผลด้านการงานความสำเร็จถ้าเราควบคุมเรื่องนี้ได้ทุกอย่างลงตัวดวงเปิดทางด้านการงานเลยค่ะต่อไปเราดูเรื่องของรายรับรายได้หรือการเงินกันหน่อยนะ อ่านี่ไงคะไพ่ประจำราศีสิงห์ค่ะไพ่สตรีเห็นไหมชอบควบคุมเนาะจับปากเสือหรือสิงโตเนี่ยค่ะเห็นไหมจับปากสิงโตนั่นหมายถึงว่าชอบควบคุมต่อให้มันดูน่ากลัวงานดูยุ่งยากก็ไม่ไม่หวั่นนะเออจัดการได้อะเออจะมีวิธีการเขาจะมีวิธีการจะมีทักษะของเขาอะแล้วตำแหน่งรายรับเป็นไงคะคุณจะบริหารจัดการได้นะและเป็นรายรับรายได้ที่มาจากความรู้ความสามารถมาจากการวิ่งเต้นมาจากการประสานงานเรียกได้ว่าเมื่อคุณปรับเปลี่ยนด้านนี้ได้นะเออแล้วก็หยุดกังวลอะไรบางอย่างได้นะคุณจะสามารถบริหารจัดการด้านการเงินที่ดีให้เกิดขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนจนถึงสิ้นเดือนเมษายนเลยค่ะรายจ่ายมีเนาะแต่ว่าก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่หรอกถือว่ายังพอประคับประคองได้เป็นการจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลคนในครอบครัวเนาะในขณะเดียวกันหากคิดทำอะไรเพิ่มเติมด้านการเงินก็สามารถทำได้แต่ต้องมั่นใจตัวเองหน่อยนะแต่ความมั่นใจเนี่ยเก้าถ้วยบอกแล้วว่ามีความมั่นใจสูงมากแต่อย่าลืมค่ะว่ามั่นใจได้แต่ต้องเปิดใจฟังด้วยนะคะจึงนี่คือข้อข้อเสียดีกว่าค่ะหรือจุดที่ต้องปรับปรุงละกันค่ะของเก้าถ้วยคือขอให้เปิดใจรับฟังคำแนะนำของคนใกล้ชิดอาจจะหมายถึงคนรักคู่ครองก็ได้หรือคนที่เราปรึกษาเขาบ่อยๆก็ได้นะคะเปิดใจรับฟังและเอามาปรับเปลี่ยนกับตนเองค่ะถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องรีบทำเอาให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยทำสร้างความมั่นคงด้านการงานและการเงินก่อนส่วนเรื่องการใครเขาอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมหลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าดวงคุณเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่หลังสงกรานต์ไทยเนาะหลังหลังเมษายนหลังสิบสามเมษามาเนี่ยดวงเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องของการแสดงออกบางอย่างด้วยแล้วกันนะคะอารมณ์เนี่ยสำคัญเนาะเพราะว่าสิ่งเนี่ยถ้าอารมณ์เขาไขว้เขวปุ๊บเนี่ยมันจะมันจะแบบมันก็มันจะเกิดการไม่เสถียรงานทุกอย่างมันก็จะสั่นไหวแล้วต้องต้องเซตตัวเองให้ไวที่สุดนะคะ ตำแหน่งการงานมาดีอยู่นะรายรับก็ถือว่าจะบริหารจัดการได้นะคะต่อไปรู้เรื่องของความรักกันหน่อยนะคะความรักคนมีคู่คุณได้ไพ่สี่ถ้วยเนี่ยไพ่สี่ถ้วยมาบางทีเนี่ยไม่ค่อยเปิดใจฟังซึ่งกันและกันระหว่างคุณกับคนรักทำให้บรรยากาศภายในครอบครัวเนี่ยมันอึมครึมน่ะไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะแต่เหมือนกับจะมีความงอนๆกันอยู่บ้างจะมีความตึงๆกันอยู่บ้างมันไม่ได้ค่อยแบบจีจ๋าหรือหวานแหววอะไรกันเท่าไหร่ต่างฝ่ายต่างเหมือนกับอย่างเชิงกันอยู่เพราะฉะนั้นค่ะสี่ถ้วยเนี่ยคือไม่มั่นใจเอาเป็นเป็นเป็นอารมณ์แบบเขาต่อให้คนรักนำเสนออะไรมาพูดคุยอะไรมาตัวเราเองก็ยังมีความแบบไม่มั่นใจที่พูดมาจริงหรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้นมีความลังเล ไม่ต้องให้มันให้ไม่ต้องให้อารมณ์เหล่านี้มันอยู่นะหันหน้าพูดคุยกันเปิดใจคุยกันเลยค่ะว่ามีเรื่องอะไรที่คุณสองคนเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบมันไม่สบายใจแล้วก็ต่างฝ่ายต่างเก็บอารมณ์ต่างๆเอาไว้ก็คุยกันค่อยๆคุยกันค่ะเพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะดีแต่ต้องระวังเรื่องของอารมณ์เท่านั้นเองเห็นไหมคะอารมณ์มาตั้งแต่ความสำเร็จและอย่าได้เอาอารมณ์แบบมา สั่นอะคือแบบ ความหงุดหงิดใจอะในในใจเราอย่ามีความหงุดหงิดอย่าอย่าสะสมความไม่สบายใจไว้เยอะเพราะนั่นหมายถึงตำแหน่งความสำเร็จมันจะกระทบหมดเลยนะระวังเรื่องของอารมณ์ความหงุดหงิดใจความเอาแต่ใจอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการไม่รับฟังใครต้องต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ให้เยอะมากที่สุดนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงเวลานี้จะทำให้สถานการณ์ด้านความรักความสัมพันธ์ของของคนในครอบครัวเนี่ยดีขึ้นเองค่ะคนโสดล่ะคะได้ไพ่เก้าถ้วยถ้าไพ่เก้าถ้วยมาอาจารย์มองว่าจะได้พบใครบางคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตนเองนะมาแสดงออกอ่าให้คุณได้รับรู้เนาะ ถึงความรู้สึกต่างๆทีนี้ก็อยู่ที่ตัวเรานะคะว่าเราพร้อมจะเปิดใจที่จะเรียนรู้กับใครในเวลานี้ไหมถ้าพร้อมก็เปิดใจเรียนรู้ได้นะคะเพราะเขาเป็นคนดีทีเดียวเนาะเขาเป็นคนมีความมั่นใจพร้อมจะดูแลคุณนะจะอยู่ที่คุณแล้วค่ะคุณต้องการที่จะให้เขามาดูแลคุณไหมเพราะสิ่งเขาค่อนข้างจะมีแบบความเป็นตัวตนของเขาอยู่นะว่าถ้าเกิดคนคนนั้นแบบไม่ perfect จริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เปิดใจรับเท่าไหร่นะคะก็ไม่เป็นไรค่ะดูละกันค่ะว่าเออถูกสเปคตรงใจคุณไหมเพราะเขาค่อนข้างจะชัดเจนในด้านการแสดงออกทีเดียวนะคะก็ลองดูนะคะว่ามีทิศทางอย่างไรในเรื่องของความรู้สึกของคนโสดนะต่อไปเรื่องสุขภาพร่างกายและสิ่งที่ควรระมัดระวังนะคะ สุขภาพร่างกายระวังเกี่ยวกับโรคภายในนิดนึงละกันนะคะบางทีมันจะมีเรื่องของการอักเสบต่างๆคือคิดมาก ไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยเป็นไพ่ความสับสนวุ่นวายใจรบกับตัวเองไม่ได้รบกับใครและไอ้ความคิดต่างๆที่มันแบบมันมีความกังวลอ่ะมันเป็นเรื่องลบๆเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ระบบภายในของคุณรวนได้นะ ระวังระบบภายในที่มันจะรวนที่มันมาจากความคิดความกังวลใจเนาะแล้วก็ระวังความไม่มั่นใจอะไรบางอย่างต้องเพิ่มเติมตัวเองหน่อยนะคะหากมีการเดินทางติดต่อเรื่องการงานใดๆเห็นไหมการเดินทางของคุณค่อนข้างจะมีความสำเร็จอ่ะมีโอกาสได้เดินทางติดต่อหรือมีโอกาสได้พูดคุยเจรจากับใครก็ตามเรื่องของการงานในเวลานี้ในเวลานี้มีทิศทางที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเนาะมีการต้อนรับอย่างดีจะมีการลงตัวได้พบช่องทางโอกาสใหม่ๆเพียงแต่ว่าระวังเรื่องเดียวค่ะคือเรื่องของอารมณ์ในใจเราอะที่มันมีความหงุดหงิดใจอารมณ์ไม่ดีอะก็ก็อย่าไปแสดงออกทำให้แบบคนรอบข้างเขารู้สึก ถึงได้ว่าเราเออเป็นคนเป็นแบบไหนอย่างไรเกิดความไม่มั่นใจในตัวเรานะคะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็การช่วยเหลือใครก็ขอให้อยู่ในขอบเขตเนาะอย่ามากไปหรือน้อยเกินไปหรือแบบจะทำให้ตัวเราเดือดร้อนเนี่ยอย่าเอาปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหาของตนเองนะคะแล้วก็คุณจะพบว่าในใจคุณจริงๆแล้วว่าคุณเป็นคนที่มีพื้นฐานในใจดีนะต้องการช่วยเหลือคนแล้วก็เป็นแม่ที่ดีเป็นผู้หญิงที่เป็นคนที่แบบมีจิตใจดีอ่ะเพราะฉะนั้นนะไอ้ความดีของคุณเนี่ยขอให้มันแสดงออกมาด้วยความจริงใจเนาะอย่าไปแบบนี้นะคือไพ่ราชินีพระจันทร์กับไพ่ราชินีเนี่ยมันแตกต่างกันตรงที่เขาสับสนในใจอ่ะเออบางทีก็ดีบางทีก็หงุดหงิดบางทีก็เป็นคนใจร้ายบางทีก็แบบคืออารมณ์แกว่งอ่ะก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์เป็นหลักเลยค่ะในครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนเนี่ยระวังเรื่องอารมณ์ระวังเรื่องการแสดงออกทั้งคำพูดการสื่อสารการเจรจาขอให้เป็นแบบราชินีนี้นะถ้าเป็นราชินีนี้ได้บอกเลยค่ะว่าจะมีคนเนี่ยคอยต้อนรับคอยช่วยเหลือคอย support คุณในเรื่องของการงานเจรจาอะไรก็สำเร็จอืม ความรักก็จะดูสดใสจะลงตัวมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ระวังเรื่องของอารมณ์หรือความไม่นิ่งภายในจิตใจเท่านั้นเองนะคะปรับเปลี่ยนได้ก็รีบปรับเปลี่ยนนะคะทิศทางมาดีนะคะและนี่คือดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะคะที่จะเกิดขึ้นในครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนก็ขอฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปนะให้คนที่คุณรักและการพูดจาได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความมีความเชื่อในในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นขั้นแรกเลยว่าเออเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงเนี้ยและเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์อ่ะสอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบโหมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืมอืมอืม เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้ และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อ คือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วเขาก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะ มั่นใจแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับหนึ่งมาแล้วนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับสอง เพราะว่าท่านอาจารย์วณินัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะ เรียนระดับหนึ่งเข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับสองยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสอง คอร์สสองก็ก็ทำได้จริงค่ะ เพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงนี้ แล้วงอก็รู้สึกว่าเออ ถ้าเรามีความมุ่งมั่น เรามีความพยายาม เรามีความเชื่อในตัวเราก่อน เราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์มณีนัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์มณีนัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ บี สิบสอง เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบนหกแถวล่างหก อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ